โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้เราก็จะกลับมากับการสอนทำ Five Nights Freddy นะ ซึ่งประเด็นคือผมไม่ได้สอนทำมานานแล้ว แล้วก็ คือมีน้องเขา request มาให้สอนทำระบบประตูให้หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมาจัดในคลิปนี้นะฮะ โอเค เริ่มก่อนผมขอวาดฉากแป๊บนึงนะฮะ แต่ผมคงไม่วาดอะไรเยอะหรอก ก่อนอื่นนะฮะเราต้องมีวัตถุหลักๆอยู่2อย่างนะในการทำระบบประตูนะฮะ ก็คือ 1 เลยจะเป็นตัวประตูนะฮะ แล้วก็2เลยคือเป็นเคาน์เตอร์ที่ควบคุมการทำงานประตู เอาจริงๆจะใช้ alphabet value ในตัววัตถุประตูก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจครับเพราะมันจะทดสอบยากกว่านะฮะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาแบบว่าเคาน์เตอร์นะฮะ สมมติผมจะทำประตู1ฝั่งก่อนทีเนี้ยเราต้องทำแอนิเมชันเปิดปิดประตูใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ fast forward นิดนึงฮะ โอเค ตอนนี้ผมได้แอนิเมตัวบานประตูแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็จะทำการสร้างตัว new animation ขึ้นมา2ตัวก็คือ ตอนที่ประตูกำลังเปิดกับตอนที่ประตูกำลังปิด ผมสะกดคำว่า opening ผิดนะ อย่าว่ากันละกันเพราะผมรีบนะฮะ สะกดผิดมันให้ทั้งสองคำเลย แล้วเราก็จะก๊อปบานประตูมาใส่ฮะ จากนั้นการจะทำแอนิเมชันเปิดปิดเนี่ย ถ้าให้ทำแบบง่ายๆนะ ก็คือ ตอนเปิดเนี่ย ก็คือต้องมีประตูอยู่เต็มบานใช่ไหม จากนั้นก็ค่อยๆขึ้น ประตูผมขอเป็นสักสีให้มันเข้มๆหน่อย สมมติผมขอนะ ประตูสีส้ม พอแอนิเมชันต่อไป อันนี้แอนิเมชันจะปรับเป็นเร็วนั้น ถ้าเกิดว่ามันเร็วเนี่ย เราเอาอย่างนี้ไปเลยคือ แป๊บนึงนะ ผมขอไป Copy เจ้าตัวที่เฟรมมาก่อน เพื่อที่เราจะทำขีดแล้วมันขนานกันพอดีนะฮะ ก็คือให้เรา copy ขีดไปเลยนะฮะ ไม่เป๊ะแป๊บนึง อันนี้ผมไม่แน่ใจมันต้องไปเฟรม2นะฮะ เราก็จะทำเอาขีดมาวางไว้ นี่ วางไว้อย่างนี้ จากนั้นเราก็จะทำการเอาประตูขึ้น ด้านหลังก็จะเปลี่ยนสีนะฮะ ถ้าเกิดประตูขึ้นอีกมันก็จะขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมใช้เวลาทำสักครู่นะฮะ โอเคครับ อันนี้แอนิเมชันเปิดก็เป็นการเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะดูอะไรประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันเปิด ต่อไปแอนิเมชันปิดนะ เอาจริงๆเราจะทำการ Copy ไปใส่ก็ได้นะฮะ ก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรฮะ แค่มันกลับด้านเฉยๆฮะ ซึ่งเราจะต้องรวมเฟรมที่มันเป็นเฟรมตอนที่ประตูปิดสุดกับเปิดสุดด้วยนะ เพื่อที่มันจะได้เนี่ย อันนี้คือปิด เมื่อกี้คือเปิด ก็เป็นแบบนี้ต่างๆกันไป โอเค พอเราได้ประตูเปิดปิด เราจะทำประตู1ฝั่งก่อนนะฮะ ทีเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าปุ่มเปิดปิดใช่ไหมฮะ ปุ่มก็นั่นแหละ ถ้าเกิดเราอยากได้ละเอียดนะเราต้องทำปุ่มให้มันขนานกับประตูด้วยนะฮะ แต่เนื่องจากผมขี้เกียจฮะ ผมจะทำแบบรวบๆไปก่อนนะฮะ มันไม่ขนานหรอกเชื่อผม โอกาสที่มันจะขนานคือมันน้อยมากนะ ถ้าเกิดผมไม่โปรจริงผมไม่น่าจะขนานได้ถ้าเกิดไม่ได้ก๊อปมานะ แล้วผมก็ไม่ได้โปรซะด้วยนะฮะ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดประตูในเกม Five Nights at Freddy's มันจะเป็นสีเขียวนะเนี่ยไม่ขนานบอกแล้วนะฮะ ทีเนี้ยเราก็จะทดสอบก็คือทุกครั้งที่เรากด นี่มาที่ทุกครั้งที่เรากดบนวัตถุนะฮะ กดบนปุ่ม เราจะทำการเพิ่มอย่างเคาน์เตอร์หนึ่ง อันนี้เราจะทำเป็นส่วนของ toggle นะ ก็คือถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยมากกว่า 1 มันจะเซตกลับเป็น 0 ก็คือค่ามันจะมีแค่ 2 อย่างคือ 0 กับ 1 เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบให้ดูเผื่อใครไม่เข้าใจนะ ก็คือเรากดปุ๊บมันจะเพิ่มเป็น 1 แต่พอมากกว่า 1 ปุ๊บจะกลับเป็น 0 เท่านี้มันก็จะมีอยู่แค่ 2 ค่านะฮะ ต่อมาแล้วคือเราจะทำแอนิเมชันเปิดปิดประตูนะฮะ เท่ากับ 0 ถ้าเกิดมันเท่ากับ 0 เนี่ยนะฮะ เราจะทำการเนี่ยเปลี่ยนแอนิเมชันไปเลยนะฮะ เป็นแอนิเมชันเอาวัดเอาก็ผิดทำเป็นประตู เป็นแอนิเมชันเปิด พอถ้าเกิดมันเท่ากับ 1 เปลี่ยนเป็นแอนิเมชันปิด แล้วก็เพื่อความละเอียดนะ ตอนเริ่มเฟรมเนี่ย ให้ force ไปเฟรม 5 เลยนะฮะ ก็คือมันจะข้ามไปตอนเปิดเลย แล้วก็ทำการ restore animation frame นี่จะทำการให้มันกลับมามีแอนิเมชันเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้ละ เป็นประตูเปิดปิดนะฮะ ซึ่งเวลาเราทดสอบเนี่ย เวลาเลขตัวนี้เป็น0มันคือประตูเปิด แต่ถ้าเกิดว่าเลขตัวนี้เป็น 1 ประตูคือปิดนะฮะ โอเค เรามาทำกันอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะ แค่ clone object ขึ้นมานะฮะ เอาจริงๆจะใช้ copy paste ได้ไหม บอกเลยฮะว่าอย่าใช้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้วัตถุเนี่ย มันจะเป็นอันเดียวกันเป๊ะๆ แล้วมันจะทำตามกระบวนการเดียวกันเลยนะฮะ ก็วิธีการอาจจะต้องทำการ flip horizontal นะเพื่อที่จะกลับด้านแบบ 100% 200%นะฮะ นี่กูไปก๊อปไข่มาวะเนี่ย แต่ตอนนี้คือประตูมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะว่าตรงอันนี้เรายังไม่ได้ปรับ แล้วก็ flip ไป flip bottle challenge เงี้ยปุ่มเช่นกันนะฮะ ปุ่มเราก็ต้องทำการ flip horizontal คือกลับในแนวนอนก็จะกลับมาให้เรานะฮะ ไม่ใช่แค่ปุ่มนะ เคาน์เตอร์ อันนี้ไม่ต้อง flip นะ เพราะถ้าเกิดว่าใคร flip เคาน์เตอร์นี่ก็ flip ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เรามาทำการต่อกันเลยดีกว่านะ คือตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น add เปลี่ยนเคาน์เตอร์ตัวที่ 2 แทนนะฮะ เราก๊อปเลยเพราะว่าเราขี้เกียจนะฮะเขาอาจจะทำเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเนื่องจากมันชิน คนมันชินไปแล้วนะฮะ โทษทีนะฮะ แต่ตัวนี้เราต้องเคาน์เตอร์ต้องเปลี่ยนตัวที่ 2 นะฮะ โอเค เสร็จแล้วจะมาลองทดสอบกันนะฮะ อ๋อ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่คำสั่ง fix นะฮะ เราก็ fix ไปก่อนเลย นี่ปิด ปิด เปิด เปิด โอเคฮะ ต่อมาก็คือเวลาที่เราทำประตูเปิดปิดเนี่ย มันเปิดปิดมันต้องใช้พลังงานใช่ไหมเอ๊ะทำไมผมรู้สึกแอนิเมชันไม่ตรง ใช่ไหม เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลาง ตรงนี้อยู่ตรงไหนหน้าตรงนี้อยู่ตรงมุม ถ้างั้นเราก็ปรับตรงนี้ให้อยู่ตรงมุมด้วย มันจะได้ง่ายๆ เพราะเราขี้เกียจไปปรับตรงนั้นให้อยู่ตรงกลางไง ปรับให้มันอยู่ตรงมุมให้หมดนะฮะ เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งประตูที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็ทำการจัดวางหน้าใหม่ โอเค ได้ประตู perfect มาอย่างนี้มาแล้วนะฮะ โอเค ผมขอใส่เคาน์เตอร์มาในหน้าจอ ต่อไปก็คือตัวพลังงานเนี่ย เวลาที่เราปิดประตูเนี่ย มันจะลดพลังงานเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ เราก็ทำการเอาเคาน์เตอร์มาตัวหนึ่ง ตัวนี้ตั้งชื่อว่า power นะฮะ ค่าต่ำสุดคือ0 0 ค่าสูงสุด 100 มีค่า 100 ก็คือเป็นตัว power ของเรานะฮะ แล้วก็เคาน์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ตั้งชื่อว่า power usage นะฮะ ก็ตัว power usage เนี่ยผมขอแนะนำให้ตั้งเป็นกรุ๊ปมาก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีการทดสอบหลายหลายอย่างนะ ตั้งแต่กล้องอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้สอนทำกล้อง แต่เขาบอกว่าสอนให้ทำระบบประตูเฉยๆนะ เราก็จะทำการสอนนิดหน่อย ก็คือเคาน์เตอร์ตัว0เนี่ยจะเป็นตัวของประตูตัวที่1นะ ถ้าประตูตัวที่1เป็น0ประตูตัวที่2เป็น0นะฮะ อันนี้มันจะเริ่มซับซ้อนนะ ประตู1กับประตู2เป็น0นะฮะ ทำการ set power usage เป็น0นะ ถ้าเกิดว่ามีประตูตัวใดเป็น1นะฮะ ก็คือ or เฉยๆนะฮะ ก็คือทำการสลับ แล้วก็ทำการสลับนะ ก็คือเช่นประตูตัวที่1หรือประตูที่2อันใดอันหนึ่งเป็น1นะฮะ เซตเป็น1แต่ถ้าเกิดว่าประตูทั้ง2ตัวเป็น1คือใช้พลังงานสูงสุดนั่นเองนะฮะ ก็คือจะทำการเซตเป็น3เลยนะสำหรับเกม Final Fantasy เห็นว่าถ้าเกิดปิดประตู2บานมันจะลดเร็วมากเลยนะ ต่อมาก็คือเราจะทำการลดพลังงานนะ every แล้วก็ use calculation คือใช้การคำนวณนะฮะ แล้วก็เราจะทำการเอาเวลาที่ควรจะลดทำปกติ ลดปกติมันลดเท่าไหร่นะ 20,000 แล้วก็ทำการลบด้วย อันนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นสูตรนะ ลบด้วยค่า power usage นะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีการใช้พลังงานเนี่ย มันก็จะเป็นทุกๆอันนี้ เราจะเอา power usage คูณ 5,000 เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น3ก็คือมันจะเป็นทุกๆครึ่งวิ ไม่ใช่คือครึ่งวิ ทุก5วินาที ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะ นะผมขอจัด power usage เลยนะฮะ 7,500 นะฮะ ปิดประตู1บานฮะ ผมได้ค้นพบว่าผมยังไม่ได้ทำให้เคาน์เตอร์มันลดนะฮะ ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราปิดประตูไม่ครบ10วิมันจะไม่ลด ดังนั้นเนี่ยเราทำการแก้เป็น 0.01 อันนี้คือกราฟิกมันบั๊กนะฮะ ใส่เลข0อ้าว กูใส่เลขอะไรไปวะเนี่ย 0.01 นะฮะ ใส่เลข เราจะ subtract ไป 0.01 แต่เราจะต้อง subtract เร็วขึ้นเป็น10 100เท่าใช่ไหมครับ เพราะว่าเราทำมันน้อยลง100เท่านะ แล้วก็ปั๊บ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  ทีนี้เนี่ยมันจะมีเลขทศนิยมขึ้นมานะ เราไปเอาเลขทศนิยมออกกันนะฮะ โอเคฮะ เรามาที่ตัวเคาน์เตอร์กันนะฮะ เราก็ทำการติ๊กตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ จากนั้นปรับตรงนี้เป็น0นะฮะ ก็มันจะทำการเอาตำแหน่งทศนิยมออกนะฮะ มาดูกันนะฮะ มันก็จะลดอย่างช้าๆอันนี้เวลาปกตินะฮะ มันจะลดทุกเท่าไหร่นะ ทุกๆ20วินาทีมันจะไม่ผิด ทุกๆ10วินาที ถ้าเกิดเราปิดประตู1บาน ใจเย็นนิดนึงฮะ มันก็จะเหมือนจะลดเร็วขึ้นนะ ผมรู้สึก ถ้าเกิดปิดประตู2บานเลย คราวนี้ฮะ มันลดหัวภาพแล้ว เพราะว่ามันเยอะนะฮะ คราวนี้ปิดประตูแค่บานเดียวมันลดช้าลงนะฮะ โอเค ทีนี้เราอาจจะเซตปิดประตูบานเดียวเป็น2นะ เพราะว่านั่นแหละ 1.5 ก็ได้ คือเราปรับทศนิยมก็ได้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ มันช้าผิดปกติ เราปรับเป็น 1.4 ก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ เราหาค่าที่เหมาะกับเรานะฮะ ปิดประตู1บาน ค่าการใช้พลังงานเป็น 1.4 นะฮะ ก็จะลดเร็วขึ้น โอเคฮะ ก็สำหรับประตูก็เสร็จแล้วนะฮะ ต่อมาคือไฟ ไฟเนี่ย ปุ่มมันจะเป็นสีเหลือง เนื่องจากว่ามันเอียงคนละทางกันนะฮะ ดังนั้นเราดูออกแล้วว่าไฟฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะฮะ แล้วก็ไปแก้ตรงนี้นิดนึง คือด้านล่างเนี่ย ให้มันเป็น มืดๆกว่านี้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันไฟไม่ช่วยอะไรนะฮะ โอเคฮะ เราปรับประตูให้มืดลงนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็คือ เราจะต้องปรับในส่วนของอันนี้นะฮะ เป็นพวกของ stop เท่านั้นนะ เพราะว่าตอนเรากดปิดประตูจะไม่สามารถเปิดไฟได้อยู่แล้วนะ เอาจริงๆก็เปิดได้แหละ แต่ว่า มันจะไปอยู่ตรงกระจกด้านข้างแทนนะ ซึ่งกระจกด้านข้างก็ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำยังไงนะฮะ มันจะมีอันนี้ผมจะปรับเป็น2ฝั่งไว้ก่อน คือฝั่งเปิดกับฝั่งปิดนะฮะ แล้วก็ฝั่งปิดต้องมืดๆหน่อย แล้วก็ไปก๊อปสีมาไว้สีเหมือนกันนะฮะ วิธีการก๊อปสีกดชิปค้างไว้แล้วกดคลิกซ้ายนะ เป็นเทคนิคสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ มันจะทำให้งานเร็วขึ้นนะฮะ เอาจริงๆเราควรจะทำประตูให้มันเสร็จก่อนนะ แล้วเราค่อยก๊อปเนี่ย ต้องมานั่งแก้2อันเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เราเกลียนพอนะฮะ โอเคฮะ เมื่อเราทำแบบเปิดปิดไฟเสร็จแล้วนะ เราก็ทำการใส่แบบว่า เมื่อ ไม่ใช่คีย์บอร์ดนะฮะ เราไปกดค้างนะฮะ กดค้าง อันนี้เราจะไม่มีคำว่ากดค้างวัตถุนะ กดค้างแล้วก็เมาส์เรา ไปอยู่เหนือวัตถุที่เรียกว่า เอาเมาส์เราไปอยู่เหนือวัตถุไฟนะฮะ เอาอะไรของกูวะเนี่ย กดค้างเมาส์อยู่เหนือไฟทางขวา ประตูทางขวาทำการเป็น direction เป็นด้านนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เหตุใดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นจริงนะฮะ เพราะว่า มันเป็นอะไรประมาณนั้นแหละ เป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นจริงนะ จะทำการกลับไปเป็นที่เดิมนะฮะ เช่นเราเอามือออกหรือว่าเรากดไม่ได้กดค้างอะไรอย่างนี้นะฮะ มาเทสดูอันนี้ใช้ได้ข้างเดียวนะ เราก็รู้มันใช้ไม่ได้ ดื้อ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 อ๋อ พอดีว่าตัวแอนิเมชันเราทำไว้เนี่ย เปลี่ยนเป็น stop นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องทดสอบอย่างหนึ่งคือ ประตูต้องเปิดอยู่นะฮะ เช่นนี้ก็ต้องเป็นประตูทางขวานะ อันนี้ก็จะเป็น หรืออย่างหนึ่งก็คือ กดปิดประตูนะฮะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่เราจะกดปิดประตูเพราะเราเปิดไฟอยู่นะฮะ มาลองดูกันนะฮะ ได้แล้วนะฮะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเข้าใจนะว่าทำไมอ่ะ คือมันเปลี่ยนกลับแล้วมันเป็นอย่างนั้นไง อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนแอนิเมชันกลับเป็นแบบเดิมนะ แอนิเมชัน sequence กลับเป็น ประตูเปิดเหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นก็ for animation frame เป็น เฟรม 5 ก็คือเฟรมเหมือนทำที่เราทำตอนแรกนะ คือทำให้เรากลับเป็นเฟรม แล้วก็ restore animation frame นะฮะ อันนี้ผมจับให้จุๆเลยนะฮะ ว่าทำยังไงบ้าง อันนี้ประตูเสร็จแล้ว คราวนี้ประตูปิดไม่ได้ เป็นยังไง ก็เข้าใจนะมันเพราะอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นตรงเพราะตรงเนี้ยเราไป force มันไว้นะฮะ จัดไป only one action when event loop นะ ก็คือ ป้องกันไม่ให้มัน loop นะ ก๊อปมา3อันนะ ใส่ให้ครบ มา ได้ละ เราไม่สามารถเปิดไฟตอนเที่ยงที่ได้นะฮะ แต่จริงๆมันต้องมีหน้าต่างข้างๆนะ หน้าต่างข้างจะทำคล้ายๆกับประตูนะฮะ ก็คือก๊อปประตูไปก็ได้นะ แต่ว่าประตูต้องไปแก้นิดหน่อย แล้วก็อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำนะ เราก็ทำอีกข้างหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก๊อปมานะฮะ ด้วยความรวดเร็ว เปลี่ยนข้างประตู ตอกแตกตอกแตกนะฮะ copy copy เปลี่ยนเคาน์เตอร์เป็นประตู หมายเลข1นะฮะ โอเค เสร็จอย่างรวดเร็วนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันแล้ว ทีนี้ฮะ เวลาที่เราเปิดไฟเราก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันใช้พลังงานมาก ทีนี้นะฮะจะทำการลดพลังงานเมื่อใช้ไฟฮะ เราก็แบบกดไปว่า ถ้าเกิดว่าเมาส์ชี้ แล้วก็กดปุ่มนะฮะ หรือว่าอีกข้างหนึ่งนะฮะ ก็คือ มากดปุ่มไปอีกข้างหนึ่ง เมื่อเรากดค้างไว้เนี่ยนะฮะ power usage ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันจะทำให้เรา subtract ตรงเนี้ยเราเร็วขึ้น เช่น subtract ไปทีละ 0.1 ต่อ แล้วก็ต้องใส่ระยะเวลาด้วยนะฮะ ไม่งั้นคอมใครเร็วลดเร็วนะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะ เราใส่ไปงี้ เบาะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้ไฟเยอะ เอาบั๊กเลย เอาประตูกู ไม่นะ โอเคฮะ จะทำการเอาตัว only one action when event loop ออกนะฮะ ประตูมันพังว่าผมเผลอไปใส่นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะฮะ เอาออกไป ได้แล้วเหมือนเดิมนะฮะ เปาะแปะ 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 เนี่ยฮะ ก็กดไฟค้างไว้มันก็จะใช้พลังงานเหมือนกันนะ เนี่ยดูนะ มันลดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ การผ่านพลังงานชั้นยอดนะฮะ กดปิดประตู กดเปิดไฟด้วย โอ้โห แตก ใช้ไฟเยอะมากฮะ ก็อันนี้สำหรับเป็นระบบประตูกับระบบไฟนะ ถ้าสำหรับ part หน้าถ้าผมว่างอีกนะ ผมจะทำส่วนของ animatronic ที่มันเดินได้นะ animatronic ก็นั่นแหละตัวละครที่มันเป็นศัตรูกับเรานะ part นี้ผมก็มาเมากาวหน่อยนะครับ เพราะว่านั่นแหละฮะคือผมไม่ได้ทำอะไรที่มันใช้เมาส์มานานนะ เพราะเกมที่ผมกำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็ใช้คีย์บอร์ดควบคุมทั้งหมดนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้เมาส์มานานนะ มันจะรู้สึกไม่ค่อยชินนะ ก็ขอโทษนะฮะสำหรับความเมากาว part นี้เอาของที่ไม่ได้ใช้ซ่อนไว้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ ผมว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ